ป้าเป้านี่ แกสู้ตั้งแต่รุ่นพวกผมนะครับ แต่บอกตรงๆว่ารุ่นพวกผมเมื่อปีห้าสิบเป็นต้นมา ยังไม่เคยเห็นอิทธิปาฏิหาริย์ของป้าเป้าขนาดนี้
ไอ้ประยุทธ์ไอ้หน้านางหี
ประยุทธ์จันทร์โอชาคุณต้องเลวร้ายขนาดไหนทำจนป้าเป้าเฮี้ยนขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วเด็กอายุสิบสอง สิบสามที่ถูกจับที่ดินแดงหมายความว่ายังไง
ปีที่ไหนว่ามาจับเด็กมากัดกับเด็กเนี่ยได้เงินไหมไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ย
หมายความว่าตอนนี้ประยุทธ์เป็นนายกอยู่แปดปี ถ้าเด็กคนนั้นอายุสิบสามวันนี้ ก็เท่ากับว่าวันที่ประยุทธ์ยึดอำนาจเขาอายุเพียงห้าขวบ มึงทำมีท่าไหนเด็กตั้งแต่ห้าขวบโตทันมาไล่มึงได้ประยุทธ์จันทร์โอชา
ไอ้หน้าหีประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์น่ะไอ้หน้าหีประยุทธ์น่ะ
มันต้องรู้จักอับรู้จักอายบ้างนะครับนี่ตั้งแต่ผมเกิดมาจนปัจจุบันอายุก็ยี่สิบหกเข้าไปแล้ว เอานะอย่าไปคิดมากนะพี่น้อง ที่นายกมันยังหลอกเราได้ตั้งแปดปีเลย ผมจะพูดอะไรให้ผมสบายใจบ้างอย่าถือสาสิ ยี่สิบหกก็ยี่สิบหก หักไว้ในใจยี่สิบปี แต่ผมไม่เคยเห็นนะพี่น้อง ว่านายกคนไหน ที่ประชาชน ต่างกลุ่มกันด้วยนะครับ คือพี่น้อง อย่าได้เข้าใจว่านี่คือการชุมนุมดาวกระจายสมัยก่อนเสื้อแดงชุมนุมก็มีดาวกระจาย นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่ามีเวทีใหญ่ แล้วเวทีใหญ่ มอบหมายให้เกิดเวทีตามที่ต่างๆแต่นี่ไม่ใช่นะครับ นี่คือต่างกลุ่มต่างตั้งเวทีต่างกลุ่มต่างจัดแล้วมีเป้าหมายอยู่ด้วยกันคือให้ประยุทธ์ออกไป